สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะพบกับสิบสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่ติดคำค้นหายอดนิยมจาก Google ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเชื่อว่าหลายคนคงเป็นเหมือนกันที่จะวางแผนออกไปท่องเที่ยวในประเทศไทยทุกครั้งเนี่ยต้องเข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับที่พักในจังหวัดที่กินหรือที่ที่จะไปเพื่อให้ได้ข้อมูลนำมาประกอบการตัดสินใจ ในการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนล่าสุด Google ประเทศไทยออกมาเผยคำค้นหายอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Year in Search นะคะก็สรุปกันออกมานะคะเป็นการประมวลผลภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาว่าคนไทยเนี่ยสนใจเรื่องอะไรกันในทั้งปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของบุคคลหัวข้อหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพได้รับความสนใจค้นหาจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่องเรามาดูว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็คือกรุงเทพมหานครเป็นอันดับหนึ่งของการค้นหาจาก Google ก็คือในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยค่ะกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงประเทศไทยมีสีสันดึงดูดใจนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้เดินทางมาเยือนที่นี่เพราะเต็มไปด้วยที่เที่ยวหลากหลายสไตล์ทั้งในโซนยอดนิยมอย่างเช่นฝั่งพระนครที่มีเมืองเก่าชมวัดวาอารามวังเก่าแล้วก็นั่งชิลๆในคาเฟ่ที่ตกแต่งโดนใจ ตามหามุมชิคถ่ายรูปสวยๆเหมาะสำหรับมาเดินเล่นถ่ายภาพ แล้วก็หาของกินอย่างอร่อยมีจุดแวะเช็คอินนะคะกินเที่ยวมากมายกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพวันหยุดไม่ต้องเดินทางไกลอยากพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถเที่ยวในเมืองกรุงได้อย่างเพลิดเพลินก็แหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยมมากก็คือพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วจังหวัดต่อไปนะคะสุพรรณบุรีค้นหานะคะสุพรรณบุรีจังหวัดท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพอย่างสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของประเทศไทยเพียบพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ทั้งธรรมชาติป่าไม้ภูเขา ตลาดเก่าโบราณชุมชนวิถีชีวิตวัดวาอารามและแหล่งประวัติศาสตร์รวมทั้งอาหารท้องถิ่นอร่อยเด็ดและคาเฟ่สวยๆให้เที่ยวได้แบบไม่เบื่อสามารถเที่ยวได้ทั้งแบบเช้าไปเย็นกลับหรือพักค้างคืนสัมผัสบรรยากาศได้ดีนะคะก็สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำก็เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีเข้าไปกราบไหว้สักการะขอพร หัวหินค่ะ จังหวัดที่สาม หัวหิน จุดมุ่งหมายยอดฮิตของนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อน เป็นเมืองท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพที่สายเที่ยวรู้จักกันดี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์และเป็นสไตล์เฉพาะตัวของหัวหิน ไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำ ภูเขาทะเล น้ำตก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือที่เที่ยวถ่ายรูปสวยๆ ก็มีครบจบ แถมเดินทางง่ายสะดวกสบาย เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนในวันหยุด ท่ามกลางบรรยากาศสดชื่น ที่มากันได้ทั้งครอบครัว ก็สถานที่แนะนำหลักๆก็คือชายหาดหัวหิน จังหวัดต่อไปคือจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าหากจะพูดถึงจังหวัดที่มีความหลากหลายในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว หลายๆคนอาจจะนึกถึงที่เที่ยวที่เชียงใหม่ เป็นอันดับต้นๆ เพราะเป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวมากมายครบทุกสิ่งในแบบที่ต้องการ ทั้งดอยสวย ชมทะเลหมอก สวนดอกไม้ ธรรมชาติสดชื่น และยังคงครองความเก๋ ชิคแบบสไตล์ของร้านกาแฟ ตลาดสุดแนวนะคะ ผสมผสานกับวัดวาอาราม และวัฒนธรรมที่งดงาม อีกทั้งสภาพทางภูมิศาสตร์ที่ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาสูง ทำให้มีอากาศที่เย็นสบายนั้น ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้อย่างแน่นอน สถานที่เที่ยวที่แนะนำอันดับแรกเลยก็คือประตูท่าแพ ระยอง จังหวัดระยองนะคะ เป็นเมืองชายทะเลใกล้กรุงเทพ แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ดีมีแค่ทะเลสวย แต่เป็นเมืองที่มีที่เที่ยวครบครัน ทั้งทะเล หาดทราย น้ำตก สวนพฤกษศาสตร์ สวนผลไม้ ร้านอาหารทะเลรสเด็ด หรือเข้าวัดไหว้พระทำบุญ และอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน จะเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ หรือพักค้างคืนริมทะเลสักคืน ก็เป็นความคิดที่ดีไม่ใช่น้อยเลย สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ แนะนำสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะคะ ก็เป็นที่เที่ยวที่สามารถไปเก็บภาพ เก็บภาพธรรมชาติสวยๆ ใกล้กรุงเทพ พัทยา จังหวัดพัทยานะคะ อยากไปเที่ยวในวันหยุดแบบไม่ต้องขับรถไกลให้เหนื่อย ต้องที่พัทยา ท่องเที่ยวแสนคึกคัก สายฝั่งตะวันออกไม่ไกลจากกรุงเทพ สะดวกและเพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นที่พัก มีให้เลือกหลากหลาย ราคา ร้านอาหาร คาเฟ่สวยๆ รวมทั้งที่เที่ยวหลายแห่ง จึงเป็นเมืองท่องเที่ยวใกล้เมืองหลวง ที่เหมาะจะชวนเดอะแก๊งไปเฮฮา หรือพาครอบครัวไปพักผ่อนเล่นน้ำริมทะเล จะไปเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับค้างคืน ก็เลือกได้ตามใจชอบ เพราะเดินทางง่ายสุดๆ ชายหาดพัทยานะคะ เป็นที่ที่แนะนำและคนไปเที่ยวกันเยอะ จังหวัดชลบุรี ชลบุรีเป็นที่เที่ยวใกล้กรุงเทพ สุดฮิตที่คนหลายคนมักจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆ เมื่อต้องการไปพักผ่อนหย่อนใจ คลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เพราะเดินทางง่ายและใช้เวลาเพียงชั่วโมงเศษๆเท่านั้น ก็จะได้สนุกเพลิดเพลินไปกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นท้องทะเล ท้องฟ้าสีคราม สวยงามตามธรรมชาติ วัดที่มีความสำคัญกับชาวชลบุรี ตลาดขายอาหารทะเล หอศิลป์ รวมไปถึงแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญ อย่างชายหาดบางแสน สวนนงนุช หาดพัทยา เกาะล้าน เกาะสีชัง สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และอีกหลายแห่งที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้ไปสัมผัสความงดงามของจังหวัดนี้ เขาใหญ่นะคะ แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตระดับต้นๆสำหรับคนรักธรรมชาติที่สวยงาม อากาศเย็นสบาย เดินทางง่าย ใกล้กรุงเทพ แถมยังอัดแน่นไปด้วยแหล่งท่องเที่ยว ป่าเขาน้ำตก จุดชมวิว ที่พัก คาเฟ่สวยๆมากมาย เรียกว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้อยู่เรื่อยๆ อีกทั้งยังสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีไม่เบื่อ ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย ก็อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ที่คนนิยมไปอย่างมาก จังหวัดราชบุรี ราชบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพ ที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายในสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งแบบธรรมชาติ เชิงประวัติศาสตร์ งานอาร์ต งานศิลป์ต่างๆ หรือจะไหว้พระชมวัดวาอาราม เดินเที่ยวชุมชนเก่าแก่ ช้อปปิ้งของกินของใช้ที่ตลาดน้ำ ดูการละเล่นโบราณซึ่งเป็นมรดกของชาติที่มีให้เลือกเที่ยวได้ตามชอบ อีกทั้งยังอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวง จึงเป็นสถานที่ที่เที่ยวที่เหมาะสมกับคนที่มีเวลาน้อย จะเที่ยวแบบ one day trip ก็ดีหรือค้างคืนก็ก็ดี ที่แนะนำก็คืออุทยานหินเขางูนะคะ ปราณบุรี อีกหนึ่งที่เที่ยวทะเลบรรยากาศดี ติดอันดับค้นหาจาก Google มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องที่นี่เลยค่ะ ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่เที่ยวที่เน้นความเรียบง่ายและเงียบสงบ ผู้คนไม่วุ่นวาย เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนชาร์จพลังให้ร่างกายและจิตใจ เพราะมีทั้งสถานที่ทางธรรมชาติที่สวยงามแปลกตา ร้านอาหารอร่อยในราคาย่อมเยา คาเฟ่สวยเก๋ สำหรับสายโซเชียล และยังมีที่พักริมทะเล บรรยากาศดีให้เลือกพักมากมาย ก็เวลาไปที่ปราณบุรีนะคะ ก็จะมีต้นตาลสามพี่น้องที่เขาจะไปนิยมเที่ยวชมถ่ายภาพกันค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท กระปุก ดอท คอม แล้วก็หมายเหตุนิดนึงนะคะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาตรวจสอบอีกครั้งก่อนที่จะไปกันนะคะ พักสักครู่นะคะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติ ที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป คิดถึงน้ำเก๊กฮวยเย็นๆหน้าร้านขายยาคิดถึงลูกอมเอียแซ ใหม่ ลูกอมเก๊กฮวย หล่อฮั่งก้วย จับเลี้ยง ทุกเม็ดไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่น sugar free ติดต่อเฟซบุ๊กลูกอมเอียแซ หรือช่องทางช้อปปี้ ลาซาด้า และร้านขายยาเอียแซ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
ยาดมเอียแซ ยาดมตัวแม่ ตำนานความหอมสดชื่นลือลั่นสนั่นวงการบันเทิง กลิ่นหอมสมุนไพรจีนไม่เหมือนใคร สดชื่นทันทีที่สูดดม ติดต่อเฟซบุ๊กยาดมเอียแซ หรือช่องทางช้อปปี้ ลาซาด้า และร้านขายยาเอียแซ ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาสีฟันซอลตรีผลา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการนำสุดยอดตำรับสมุนไพรอายุรเวทที่มีคุณค่าและสรรพคุณมากมายของสามสมุนไพรได้แก่ สมอพิเภก สมอไทย และมะขามป้อม ด้วยการรวมคุณค่าสุดยอดสมุนไพรนี้ทำให้ตรีผลามีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะสำหรับช่องปาก จะเป็นการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้ดีขึ้น และด้วยการนำสามสุดยอดสมุนไพรอายุรเวทตรีผลามาผสานกับคุณค่าเกลืออนูเล็กเข้มข้น Hypertonic Salt จนได้ยาสีฟันซอลตรีผลาที่ให้ประสิทธิภาพสูงในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน จึงกลายเป็นยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรแบรนด์แรกที่มีคุณสมบัติในการดูแลเหงือกโดยเฉพาะ ด้วยคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร ช่วยให้เหงือกกระชับ ช่วยลดอาการอักเสบของเหงือก ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกโดยรวม ลดอาการสะสมแบคทีเรียและคราบพลัก ซึ่งเป็นต้นเหตุของฟันผุ กลิ่นปาก และโรคเหงือก หาซื้อยาสีฟันซอลตรีผลาได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ สัญญาโรคเหงือกมาเมื่อไหร่ ใช้ซอลตรีผลา ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ ห้า ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามารู้จักวัดนางวังนะคะ วัดนางวังเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต ตั้งอยู่ที่ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ปัจจุบันมีพระครูบวรธรรมทัต หรือพระธงชัยเป็นเจ้าอาวาส วัดนางวังตั้งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง เดิมเรียกว่าวัดเพชรน้อยนางวัง หรือวัดยายวัง จนกระทั่งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงให้ตัดคำว่าเพชรน้อยออก ให้เรียกว่าวัดนางวัง สันนิษฐานกันว่าชาววังได้มาสร้าง หรือปฏิสังขรณ์ไว้ เพราะตัววัดตั้งอยู่ไม่ไกลจากพระตำหนักที่ประสูติของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อาคารเสนาสนะและปูชนียวัตถุของวัด พื้นที่ส่วนใหญ่ของวัดถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนพังทลายไปมาก พื้นที่จริงกับโฉนดของวัดเนี่ยจึงไม่ตรงกัน อุโบสถก็ถูกกระแสน้ำเซาะพังลงไปในน้ำสองหลังแล้ว ปัจจุบันอุโบสถหลังที่สามสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ปุ่น ปุณณสิริ เสด็จมายกช่อฟ้าอุโบสถหลังที่สามนี้ด้วย ภายในพระอุโบสถมีพระประธาน พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ปูชนียวัตถุของวัดได้แก่ พระพุทธรูปศิลาแดง ปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สี่สิบ นิ้ว ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อแดง เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่มากับวัด เป็นพระประธานในอุโบสถหลังแรก พระประธานในอุโบสถหลังปัจจุบัน หน้าตักกว้าง สี่สิบสอง นิ้ว สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อสร้างอุโบสถหลังที่สอง ห่างจากอุโบสถหลังแรกประมาณ หนึ่งร้อย ปี ผนังอุโบสถมีภาพเขียนสวยงาม เป็นรูปพระอาทิตย์กับพระจันทร์คู่กัน รูปพระอาทิตย์ชิงดวง มีในว่าเป็นตรารูปประจำตระกูลบุญนาค จึงสันนิษฐานกันว่าผู้สร้างโบสถ์หลังที่สอง คงเป็นสมาชิกของตระกูลบุญนาค วัดยังมีพระศรีอริยเมตไตรทรงเครื่อง เคยอาราธนานำไปแห่รอบตลาดอัมพวา เพื่อให้ประชาชนสักการะทุกๆปี ปัจจุบันได้ยกเลิกประเพณีไปแล้ว และมีธรรมาสน์บุษบกของเก่า ปัจจุบันก็ชำรุดทรุดโทรมมากนะคะ ก็ท่านที่จะไปก็กรุณาตรวจเช็คกันก่อนที่จะไปสักการะกันอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็คือวัดนางวัง ขอบคุณข้อมูลวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่จะเต็มไปด้วยดอกของหางนกยูงก็คืออุโมงค์ดอกหางนกยูงอยู่ที่ปากช่องนะคะ จะผลิบานสีแดงสดสวยงามเหมือนอยู่ที่เมืองนอก ดอกหางนกยูงสีแดงฉานพร้อมใจกันบานสะพรั่งและแผ่ขยายกิ่งก้านปกคลุมกลายเป็นอุโมงค์ขนาดย่อม ปีหนึ่งเนี่ยจะมีให้ชื่นชมได้ครั้งเดียวในช่วงฤดูร้อนมีนาคมถึงมิถุนายนบนเส้นทางด้านในที่ไม่ใช่พื้นที่สัญจร บางจุดดอกจะร่วงลงพื้นสีแดงเต็มเส้นทางไปหมด แนะนำนะคะ ใครที่ไปเที่ยวให้เดินชมในช่องทางเดินนะคะ แล้วก็อย่าไปเหยียบย่ำเขานะคะ ในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนาค่ะ ท่านจะได้เห็นแล้วก็เดินเท้าเข้าไปชม อย่าขับรถเข้าไปเหยียบ เพื่อให้ดอกไม้จะได้คงความงดงามแบบนั้น จนกว่าจะร่วงโรยไปหมดต้น พิกัดนะคะ อยู่ที่บ้านหนองมะค่า บ้านกอก ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้กับไร่อยู่ดีที่ปากช่องอะค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้จาก เมดไทย ดอท คอม
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
คิดถึงน้ำเก๊กฮวยเย็นๆหน้าร้านขายยาคิดถึงลูกอมเอี๊ยะแซ ใหม่ ลูกอมเก๊กฮวย หล่อฮั่งก๊วย จับเลี้ยง ทุกเม็ดไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่น sugar free ติดต่อเฟซบุ๊กลูกอมเอี๊ยะแซ หรือช่องทางช้อปปี้ ลาซาด้า และร้านขายยาเอี๊ยะแซ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์ Major Group แล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
ยาดมเอี๊ยะแซ ยาดมตัวแม่ ตำนานความหอมสดชื่นลือลั่นสนั่นวงการบันเทิง กลิ่นหอมสมุนไพรจีนไม่เหมือนใคร สดชื่นทันทีที่สูดดม ติดต่อเฟซบุ๊กยาดมเอี๊ยะแซ หรือช่องทางช้อปปี้ ลาซาด้า และร้านขายยาเอี๊ยะแซ
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัทห้าตะขาบซิมเทียมฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไทยเฮิร์บเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราเต่าเหยียบโลก ร้านขายยาแผนโบราณเอียแซ ผลิตภัณฑ์ลูกอมและยาดมเอียแซ บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลารายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด